ยินดีต้อนรับกลับมาสู่ช่อง Modern Auto Review ช่องรีวิวรถยนต์รุ่นใหม่ล่าสุดจากทั่วโลก ที่จะพาคุณไปสัมผัสทุกมิติของยนตรกรรมแห่งอนาคต วันนี้เราจะพาทุกคนไปพบกับรถ SUV ระดับพรีเมียมที่ครองใจผู้ใช้มาอย่างยาวนานอย่าง Mazda CX-5 รุ่นใหม่ล่าสุดปี 2026 ที่มาพร้อมดีไซน์ที่สวยงามเหนือระดับ สมรรถนะที่ยอดเยี่ยมเทคโนโลยีล้ำสมัยและความปลอดภัยเต็มรูปแบบ Mazda CX-5 2026 ถือเป็นการพัฒนาอย่างต่อเนื่องของแบรนด์ Mazda ที่ไม่เพียงแค่ให้ความรู้สึกสปอร์ตและหรูหรา แต่ยังสะท้อนแนวคิดการออกแบบ KODO Soul of Motion ที่ถ่ายทอดพลังความงามและความเรียบง่ายในทุกรายละเอียด เริ่มจากดีไซน์ภายนอก Mazda CX-5 2026 ยังคงเอกลักษณ์ของความโฉบเฉี่ยวและสง่างามในทุกมุมมอง ด้วยเส้นสายตัวถังที่ดูเรียบหรูแต่แฝงความสปอร์ต กระจังหน้าแบบ Signature Wing ขนาดใหญ่ตกแต่งด้วยโครเมียมเงางาม เพิ่มความโดดเด่นให้ด้านหน้าอย่างชัดเจน ไฟหน้าแบบ Adaptive LED Design ใหม่ที่ให้ความสว่างและชัดเจนมากขึ้น พร้อมระบบปรับมุมอัตโนมัติตามทิศทางของพวงมาลัย ทำให้การขับขี่ในเวลากลางคืนปลอดภัยยิ่งขึ้น ด้านท้ายมาพร้อมไฟท้าย LED ทรงเรียวยาวเสริมความพรีเมียมและดูมีมิติยิ่งขึ้น ตัวรถถูกออกแบบให้มีความโค้งมนและอากาศพลศาสตร์ดีเยี่ยม ช่วยให้ประหยัดเชื้อเพลิงและขับขี่ได้อย่างนุ่มนวลในทุกสภาพถนน ในส่วนของล้ออัลลอย Mazda CX-5 2026 มาพร้อมดีไซน์ใหม่ขนาด 19 นิ้วที่สะท้อนความสปอร์ตและหรูหราในเวลาเดียวกัน เสริมด้วยเส้นโครเมียมรอบตัวรถที่ช่วยขับให้ภาพลักษณ์โดยรวมดูหรูยิ่งขึ้น สีตัวถังมีให้เลือกหลายเฉดสีทั้งสีแดง Soul Red Crystal ที่เป็นเอกลักษณ์ของ Mazda สีเงิน Machine Grey และสีดำ Jet Black Mica ที่ให้ความรู้สึกเข้มหรูและทันสมัย ภายในห้องโดยสารของ Mazda CX-5 2026 คือจุดเด่นที่ยกระดับความหรูหราไปอีกขั้น โดยเน้นการออกแบบตามหลัก Human Centric ที่ให้ผู้ขับและผู้โดยสารรู้สึกสะดวกสบายที่สุด คอนโซลกลางออกแบบใหม่ด้วยวัสดุคุณภาพสูง เบาะนั่งหุ้มด้วยหนังแท้ระดับพรีเมียม นุ่มสบายทุกการเดินทางมาพร้อมระบบปรับอุณหภูมิและระบายอากาศในเบาะหน้า เพื่อให้การขับขี่ในสภาพอากาศร้อนหรือเย็นเป็นไปอย่างสบาย นอกจากนี้ยังมีเบาะหลังปรับเอนได้ พร้อมพื้นที่วางขาที่กว้างขวาง เหมาะสำหรับครอบครัวหรือการเดินทางไกล ระบบ Infotainment ภายใน Mazda CX-5 2026 ก็ได้รับการอัปเกรดให้ล้ำสมัยยิ่งขึ้น หน้าจอแสดงผลกลางขนาด 12.3 นิ้วรองรับการเชื่อมต่อทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto พร้อมระบบเสียงรอบทิศทางจาก Bose ที่ให้คุณภาพเสียงคมชัดสมจริงเพิ่มอรรถรสในการเดินทางทุกเส้นทาง นอกจากนี้ยังมีจอแสดงข้อมูลการขับขี่แบบ Head Up Display ที่ฉายข้อมูลสำคัญบนกระจกหน้าทำให้ผู้ขับสามารถมองข้อมูลได้โดยไม่ละสายตาจากถนน Mazda CX-5 2026 ยังให้ความสำคัญกับระบบความปลอดภัยขั้นสูงด้วยเทคโนโลยี i-Activsense รุ่นล่าสุดที่ช่วยปกป้องผู้ขับและผู้โดยสารอย่างรอบด้าน เช่นระบบช่วยเบรกอัตโนมัติพร้อมตรวจจับคนเดินถนน ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน MRCC ระบบเตือนเมื่อรถออกนอกเลนพร้อมช่วยพวงมาลัยกลับเข้าสู่เลน ระบบตรวจจับมุมอับสายตาระบบเตือนเมื่อมีรถตัดผ่านขณะถอยหลัง และกล้องมองรอบคัน 360 องศา ซึ่งช่วยให้การจอดหรือขับในพื้นที่แคบเป็นเรื่องง่ายและปลอดภัยมากขึ้น ด้านขุมพลัง Mazda CX-5 2026 มาพร้อมเครื่องยนต์หลากหลายให้เลือกตามตลาด แต่ในรุ่นหลักจะใช้เครื่องยนต์เบนซิน Skyactiv G ขนาด 2.5 ลิตรเทอร์โบชาร์จให้กำลังสูงสุดถึง 256 แรงม้าและแรงบิดสูงสุด 430 นิวตันเมตร ทำงานร่วมกับเกียร์อัตโนมัติ 8 สปีดที่เปลี่ยนเกียร์ได้อย่างนุ่มนวลและแม่นยำ พร้อมระบบขับเคลื่อน 4 ล้อ iActive AWD ที่ช่วยเพิ่มการยึดเกาะถนนในทุกสภาพพื้นผิว ไม่ว่าจะเป็นฝนตกถนนลื่นหรือทางลาดชัน Mazda ยังติดตั้งระบบ G-Vectoring Control Plus GVC Plus ที่ช่วยควบคุมแรงบิดเครื่องยนต์ให้สัมพันธ์กับการหมุนของพวงมาลัย เพื่อให้การเข้าโค้งและการเปลี่ยนทิศทางมีความนุ่มนวลและมั่นใจยิ่งขึ้น ในด้านสมรรถนะการขับขี่ Mazda CX-5 2026 ยังคงรักษามาตรฐานของความเป็นรถขับสนุกและให้ความรู้สึกที่แนบแน่นกับถนน พวงมาลัยมีความแม่นยำสูงการตอบสนองต่อคันเร่งรวดเร็ว และระบบกันสะเทือนที่ได้รับการปรับปรุงใหม่ช่วยให้เกาะถนนได้ดีขึ้นทั้งบนถนนเรียบและขรุขระ ระบบเบรกตอบสนองไวและให้ความมั่นใจในทุกจังหวะการหยุดรถ ภายในห้องโดยสารยังให้ความรู้สึกเงียบสงบกว่ารุ่นก่อน เพราะ Mazda ใช้วัสดุดูดซับเสียงและฉนวนกันความร้อนแบบใหม่ ทำให้ลดเสียงรบกวนจากภายนอกได้มากกว่า 15%เพิ่มความรู้สึกผ่อนคลายให้กับผู้โดยสารในทุกการเดินทาง อีกหนึ่งความโดดเด่นของ Mazda CX-5 2026 คือการนำเทคโนโลยีเชื่อมต่อออนไลน์เข้ามาใช้งานในชีวิตประจำวัน โดยผู้ขับสามารถใช้แอปพลิเคชัน Mazda Connect เพื่อตรวจสอบข้อมูลรถเช่นระยะน้ำมันการบำรุงรักษาหรือสั่งสตาร์ทรถล่วงหน้าผ่านสมาร์ทโฟนได้ รวมถึงฟังก์ชันตรวจสอบตำแหน่งรถในกรณีจอดในพื้นที่กว้าง ช่วยให้การใช้งานในยุคดิจิทัลสะดวกมากยิ่งขึ้น ในแง่ขององค์การออกแบบโดยรวม Mazda CX-5 2026 เป็นการรวมระหว่างความหรูความเรียบง่ายและความสปอร์ตไว้ในคันเดียวกัน ถือเป็น SUV ที่ตอบโจทย์ทั้งผู้ใช้ที่ต้องการความสะดวกสบายในการเดินทางและผู้ที่รักความเร้าใจในการขับขี่ การออกแบบตามแนวคิด KODO ยังคงสร้างอารมณ์และความรู้สึกของการเคลื่อนไหวแม้ในขณะที่รถจอดนิ่ง ซึ่งเป็นสิ่งที่ Mazda ทำได้อย่างยอดเยี่ยมเสมาอามา สำหรับราคาคาดการณ์ของ Mazda CX-5 2026 จะอยู่ในช่วงประมาณ 1.4 ถึง 1.8 ล้านบาทขึ้นอยู่กับรุ่นย่อยและอุปกรณ์ที่เลือกติดตั้ง ถือเป็นราคาที่สมเหตุสมผลเมื่อเทียบกับคุณภาพ เทคโนโลยีและความประณีตในงานออกแบบระดับพรีเมียม ใครที่กำลังมองหารถ SUV ขนาดกลางที่ขับสนุกหรูหราและดูดีในทุกมุม Mazda CX-5 2026 คือคำตอบที่คุณไม่ควรพลาด โดยสรุป Mazda CX-5 2026 คือ SUV ที่สมบูรณ์แบบทั้งในด้านดีไซน์ สมรรถนะและเทคโนโลยีจุดเด่นอยู่ที่ความรู้สึกในการขับขี่ที่เฉียบคม การตอบสนองที่แม่นยำ และคุณภาพวัสดุระดับหรูในทุกจุด ระบบความปลอดภัยล้ำสมัยช่วยให้ผู้ขับมั่นใจในทุกการเดินทาง อีกทั้งเทคโนโลยีการเชื่อมต่อและระบบอัจฉริยะต่างๆ ยังช่วยให้ชีวิตประจำวันสะดวกสบายมากขึ้น และนี่คือรีวิวฉบับเต็มของ Mazda CX-5 2026 รถ SUV หรูที่มาพร้อมความสปอร์ตและสมรรถนะที่ยอดเยี่ยม หากคุณชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง Modern Auto Review ของเราไว้ด้วยเพื่อไม่พลาดรีวิวรถรุ่นใหม่ๆจากทั่วโลกขอบคุณที่รับชมแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้ากับรถยนต์รุ่นต่อไปที่จะมาเติมเต็มแรงบันดาลใจของคนรักรถทุกคนที่นี่เท่านั้น Modern Auto Review ช่องสำหรับคนรักรถตัวจริง